สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับผมเด็กคอสรีวิว EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้รีวิวเยอะมากครับผมวันนี้เราจะมารีวิวซึ่งเป็น anime จีนที่เรียกได้ว่า
เราพูดเยอะ
ชอบกันทั้งบ้าน นั่นก็คือจอมยุทธภูตถังซานนะครับผมซึ่งวันนี้เรามารีวิวชุดเสี่ยวอู่นะครับผมจากร้านซินเซียนะครับผมกลัวเรียกผิดเลยต้องถามก่อนโอเควันนี้เป็นชุดเสี่ยวอู่เวอร์ชั่นเทพนะครับผมบ้านเราดูกันมานานเห็นกล่องเยอะนะครับแต่สภาพยังอยู่ดีนะครับผมวันนี้มาเป็นชุดโอเคเดี๋ยวเรามาแกะรีวิวกันเลยบอกเลยว่าเราใช้เวลาพีชุดกี่วัน
2 เดือน
2 เดือนนะเห็นไหมผมว่าเพราะว่าที่ว่าพีร้านซินเซียเพราะเหตุผลเพราะว่าอะไรครับคุณไหม
ฮะ
ที่เราต้องพีชุดเสี่ยวอู่จากร้านซินเซียเพราะ
สินค้าแท้จากลิขสิทธิ์
ใช่ครับผมเพราะร้านนี้เขาตรงกับลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับผม หากใครสนใจชุดจากจีนแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถพีร้านนี้ได้เลยเดี๋ยว แนบภาพเลยปึ้ง อันดับแรกโอ้มันมาอย่างนี้ก็ไม่ <laughs> กล้าจับมากเป็นเกาะอกนะครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอย่างนี้เอากูไปไม่เป็นเลยอ๋อมันนี่ มันมีอีกเป็นเครื่องประดับอยู่นี่เดี๋ยวเราขอชุดก่อน อ๋อใส่เสื้อใน ตกใจ กูตกใจกูรู้ว่าโครงลวดเขาทะลุไม่มีโครงลวดไม่มีโครงลวดแต่นี่ของแท้ไม่แท้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าให้ดูกล้องเลย นี่เห็นไหม นี่มันจะมีเป็นภาษาจีนเลยซึ่งแปลว่าอะไรผมไม่รู้นะเดี๋ยว ค่อยว่ากัน ชุดค่อนข้างจะยาวยาวมากยาวไม่ยาวยังไงเดี๋ยว ผมสูง185 เซนและดูชุดให้เทียบสูงผมนะปลายยังลากพื้นนะซึ่งแน่นอนว่าชุดเนี้ยถ้าใครที่จะปล่อยเช่านะแนะนำมึงควรหาที่ที่มันเป็นเรียกว่าไงไม่เป็นพื้นดินละกันเพราะถ้าลากปุ๊บน้ำตาไหลแน่นอนน้ำตาไหลแน่นอน แต่เนื้อผ้าผมให้โอเคเลยเนื้อผ้า แต่มันเพราะเขาจะมีความหนาหน่อยนึงเพราะฉะนั้นถ้าใส่อ่ะจะต้องทนร้อนนิดนึงถ้าอยากได้ความสวยงามโอเคเดี๋ยวเราชุด เก็บไงวะ เก็บไงวะ
หมูก็แขวนดิ
วางไว้นั่นก่อนเถอะ
เก็บ กลัวชุดเขาพัง ต่อไปเป็น อหย่างวะ ขอบอกนะเพราะว่าผมดูชุดผมไม่ค่อยดู detail ชุดเสี่ยวอู่ผมจะดูชุด detail พวก หมาหงจิ้งถังซานไต้มุกไปนิ่งหลงหลงอ้าวซื้อคา จูชิงอย่างเงี้ยมากกว่าส่วนเสี่ยวอู่อะด้วยความว่าเสี่ยวอู่อะ บทตอนท้ายๆค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเยอะ
ทำไมรู้เยอะจัง
อ้าวฉันเป็นแฟนคลับเจ็ดประหลาดเสือคือ Oh my god มันคือส่วนไหนแขนเหรอ
แขน
มันก็แขนนั่นแหละ
แขนเหรอ ใส่ไงอ่ะมันไม่เล็กไปเหรอ เอ้ยแต่ขอแป๊บหนึ่ง
คอแขน
ผมชอบตรงนี้นี่ ร้านทำดีนะเป็นเพชรเลยเป็นตัวนี้เลยผมว่าทำมาดี และไม่ใช่ว่าเขาติดกาวนะอยากให้คุณผู้ชมดูดีๆ เขาเย็บนะเขาไม่ได้ติดแบบติดกาวเหมือนร้านทั่วไปนะ
นี่ไงยางยืดแขน
เป็นแขนเป็นแขนโอเค นี่สั่งไซส์อะไรมาเนี่ย
2XL
2XL โอเค อันนี้เป็นแขนต่อไป อุ้ย
หูกระต่าย
หูเฮ้ยหูไม่ใช่หูแบบ โครงลวดแบบอ่อนโครงลวดแบบพวกลวดไม้ประดับนะลวดหนาเลยอะจับแล้วอะหนาอยู่นี่เป็นหูนะครับผมเป็นหูกระต่าย เฮ้ยครบอันนี้มั่นใจโอ้เดี๋ยว
ใส่เสื้อใน
ผมชอบตรงที่ว่าร้านไหนดีนะจะต้องแถมถ้าร้านไหนที่ไม่มีก็มีเกาะอกนะไม่เอาจริงๆอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ
มึง
ร้านไหนที่ PG น่ะแล้วเขามีแถมสายเสื้อในสายเงี้ยพวกร้านที่แบบระดับพีเกาะอกอ่ะถ้าเขาแถมมาคือร้านนี้เขาใส่ใจลูกค้านะเพราะบางร้านอันนี้ผมพูดเลยบางร้านเขาไม่ค่อยมีไม่มีแถมใช่ไหมถามจากประสบการณ์คนพีชุดมานานกว่าเกือบ10 ปีอะ
โอ้ยสัตว์
มึงยังพูดอีกเหรอ
ใช่ไหม บางร้านไม่มีจริง
อะไร
อันนี้คืออันนี้น่าจะปลอกแขนใช่ไหมวะ
ใช่
ปลอกแขนแล้วนี่คืออะไร
บอกต้นแขนนี่ไง
ต้นแขนเหรออ๋อต้นแขนปลอกแขนก็บอกแล้วว่าเสี่ยวอู่ไม่ค่อยดู detail มากเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้โฟกัสเสี่ยวอู่
อันนั้นถุงเท้า อันนั้นน่าจะถุงเท้า
ถุงเท้าโอ้ เดี๋ยว ผมชอบเฮ้ยอันนี้ผมว่าโอเคอ่ะผมให้ทุกคนดูเลย เขาเก็บ detail เยอะนะ จากประสบการณ์คนที่ดูเรื่องถังซานนะแล้วมาดูชุดเวอร์ชั่นเทพนะผมเพิ่งได้เห็นชุดเทพเสี่ยวอู่ตอนแรกของภาค2ส่วนภาคแรก <laughs> ไม่ทันได้ดูเพราะกำลังหงุดหงิดกับเหล่าเทพอยู่เอ้ยเดี๋ยว spoil เดี๋ยวถือว่าเป็น spoil ผมพูดแค่นี้แล้วกัน
มึงจะไป spoil ทำไม
โอ้ยหมอนเขา spoil กันทั่วบ้านทั่วเมือง อันนี้ ที่ต้องฉีกนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นซิปล็อก
จีบเลย
โอ้ คือ อีหยังวะ
เครื่องประดับเยอะชี้หาย
คืออีหยังวะ อ่ะผมมองว่าน่าจะเป็นที่ครอบหูน่าจะเป็นที่แบบเหมือนต่างหูปะ
ใช่ที่ข้อหูมี
ที่ครอบหูใช่ไหมเสี่ยวอู่มีใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ต้องถามคนพีนะถามคนใส่เพราะมันพีมันต้องรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ไม่รู้เหี้ย
ถ้าไม่รู้นี่ผมบอกคำเดียวเลยก็ไม่มีใครช่วยมันได้
โอ้คงไม่รู้
เดี๋ยว เอ้ยอะไร
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
เหมือนปิ่นปักผมอ่ะผมให้ดูเหมือนปิ่นปักผมอ่ะ
อ๋อ
มันมีมา4อันมันจะมีเหมือนเห็นลางๆว่าจะมีแบบเสียบที่ผมอยู่
อ๋อ
เพราะว่านี้มันเป็นตัวเหมือนตัวปิ่น อันนี้ก่อนแล้วกันเพราะอันนี้ออกมาก่อน อันนี้น่าจะเครื่องประดับ ตามวิกเพราะมันมีตัวหนีบเป็นตัวหนีบแบบวิก โอ้ เดี๋ยวนะไม่ใช่ง่อยๆนะไม่ใช่กระจอกนะเฮ้ยดัดได้เป็นปีกผีเสื้อเป็นกิฟนี่ผมให้ดู
อันนี้ส่วนไหนกูไม่แน่ใจไม่รู้
อ่ะนะครับคนใส่มันยังไม่รู้เลยคนมารีวิวมันก็ไม่รู้หาอะไรเลยครับ
มันจะใส่ออกงาน
โอ
เฮ้ยแต่ค่อนข้างที่จะ
้
หาว่าปานี่ไหมผมชอบว่าตัวปีกแบบมันเป็นงานเหล็กแต่มันติดตรงผมติดตรงนี้นิดเดียวคือตัวเพชรอ่ะเขาติดเบี้ยวไปหน่อย แต่ถ้าถ่ายแบบไม่ฟิกนะถ้าไม่ได้โฟกัสตรงนี้นะผมว่าโดยรวมถือว่าโอเค เพราะส่วนใหญ่ถ้าโดยรวมมันดูสวยอะ เล็กๆมันก็ไม่ซีเรียส Oh my gosh อันนี้คือต่างหูค่ะต่างหูอ่ะผมจะเธอยังไงวะ
มา เอามันก็ตามกู
ไม่มันคือต่างหูอันนี้คือที่ครอบหูอันนี้คือที่ครอบหูนะส่วนอันนี้คือต่างหูแล้วดูความระยิบระยับเขา ผมอยากถามจริงๆนะคนจีนเขาหาซื้ออุปกรณ์พวกนี้ได้ยังไงว่าได้ขนาดเนี้ย ต่างหูหนึ่งคู่ ตัวปีกผีเสื้อแบบนี้เป็นหนึ่งคู่ ส่วน ผมพยายามไม่ถามไอ้เจ้าของชุดนะเพราะไอ้เจ้าของชุดมันก็ไม่รู้หาอะไรเลย ผมพยายามแบบใช้ความจำจากดูจาก detail ชุดของเราเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์นะ เฮ้ยแต่ผมพูดเลยโดยรวมเป็นงานแบบเหมือนงานเหล็กงานอลูมิเนียม เพราะเขามีค่อนข้างความแข็งแรงความอันนี้ มาก ผมถือว่า ให้เต็ม แน่นอนครับคุณสั่งร้านจีน ทุกร้านต้องมีแถมมาแน่นอนครับนั่นคือไส้กาว ไส้กาวปืนกาว
แถมทำไม
กูก็ไม่รู้มันจะแถมกูมาทำไม และเชื่อไหมมันพีชุดนะแล้วมีแถมมากูเก็บไว้ตลอด
เก็บกี่อัน
ไม่ได้นับ อันนี้ เอ๊ะ
อะไร
อ๋อ มันเป็นเหมือนกำไลข้อมือ กำไลข้อมือของเสี่ยวอู่
ใส่ให้ดูหน่อย
อย่าเลยเดี๋ยวขาดข้อมือกูใหญ่ข้อมือกูใหญ่ ข้อมือ ตาจีมะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่น
ยังจิ้มอีกเหรอ
ไม่ใช่อะไรมันเป็นพ็อปชิ้นใหญ่ซึ่งฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายตรงไหน
ก็ไม่ต้องอธิบายก็เอาให้ดูไป
คือ เอาไม่ได้เรารีวิวเราต้องไปให้สุด
ไม่รู้ว่าอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันนึกว่าเป็นงานโฟมยางงานโฟมยางแบบเฉยๆนะขอโทษ
อีก ของลิขสิทธิ์แท้
ไม่สมแล้วที่เป็นร้านที่เขาตรงกับร้านตรงกับลิขสิทธิ์ของทางค่ายเขาโดยตรงครับเป็นงาน 3D Print ครับเป็นงาน 3D Print ให้ดูเลย แล้วมันไม่ใช่แบบโทษนะ
อันนี้น่าจะส่วนอก
คือเป็นงาน 3D Print ที่บอกได้เลยว่าถ้าเผลอทำหักกูก็ไม่รู้กูจะซ่อมยังไงเหมือนกันเพราะกูไม่เคยทำงาน 3D Print เลย เฮ้ยแต่สวยเนี่ยผมเห็นว่าเขาเก็บสีเก็บอะไรดีเห็นไหมความเล่นแสงนะเห็นไหมปีกสีม่วงเนี่ย เนี่ยมีเสียงยิบวับยิบวับตรงนี้คุณเจ้าของชุดว่าอะไรนะส่วนไหน
ส่วนอก
มึงแน่ใจนะว่าส่วนอก
ใช่ใช่ส่วนอกส่วนอก
ถ้าใครจะดูรีวิวชุดละชุดจากช่องเรานะครับผมพูดได้คำเดียวคุณไม่ต้องหาว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนเพราะอะไร รีวิวแบบไม่รู้เรื่องจะรีวิวแบบ detail เรื่องอะไรพวกนี้มากกว่า ส่วนอก
แต่ส่วนอื่นกูไม่รู้
เอ้ยอันนี้โอเคอันนี้รู้แล้วคือส่วนอะไร
กูนึกไม่นึกถึงตอนฉากสุดท้ายเลย
เดี๋ยวจะดูแบบออกละ แต่อันนี้ดูไม่ออกส่วนไหนวะพ็อปเอาจริงๆนะ ผมชอบการ์ตูนจีนที่ว่าชอบเรื่องนี้ที่ว่าพ็อปแม่งมันเยอะจริงๆ
เยอะเกิน
เยอะจนคิดว่าอยากจะทำเองจนตอนเนี้ยผมพูดเลยตอนเนี้ยผมไปติดต่อหาช่างที่เขาทำการ์ตูนแนวเนี้ยโดยเฉพาะเลย
เราทำเองอะ อันนี้ อันนี้น่าจะ
หาซื้อ pattern เลย ส่วนเอวอันนี้คือส่วนเอวมีตัวแตบๆอยู่ นี่เห็นไหมมีตัวแตบ
เพิ่งดูเมื่อกี้
ๆนี่
เอวเหรอ
เอว
อ๋อโอเค
อ๋อนี่มันมีที่มันเอวเนี่ยเพราะนี่ไงมันมีตัวนี้ไงมันมีที่เป็นสร้อยไข่มุกเนี่ยที่ว่ามันต้องไปมีที่เกี่ยวอยู่ในตัวในสักตัวของชุดแหละ
ในชุด
งาน 3D Print เหมือนกัน detail ดีมากเลย คือเขาเก็บรายละเอียดแบบเป๊ะเลยอะสมแล้วที่เป็นร้านตรงจากค่ายเลยอะ เพราะว่าถ้าร้านไม่ได้ตรงจากค่ายนะถ้าร้านที่ไม่ได้รับอนุญาตจากค่ายนะ detail พวกนี้จะไม่ค่อยเก็บละเอียด อันนี้เฮ้ยมันมีที่ตะขอเกี่ยวตรงกลาง เอาเป็นว่าอะใครรู้ว่าส่วนไหนก็เดี๋ยวไปหาซื้อมาแล้วคอสกันเองเลย
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์ได้อะคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนแต่ผมให้ดูเลยว่าชุดร้านเนี้ยคุณควรคู่ควรแก่การ
เอาให้ดูกัน
pre มากใครที่อยากคอสเรื่องถังซานนะ
ไทยแฟน
คู่ควรมาก
ไทยแฟนตัวจริง
แฟนพันธุ์แท้ถังซานเนี่ย
ไทยแฟนตัวจริงต้องรู้บท
เชี่ยแล้วไง
อะไร
กูไม่รู้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนแล้วเพราะมันเยอะมาก ตอนแรกนึกว่ามีแค่ถุงเดียวตอนเนี้ยมันซ้อนเป็น2ถุง
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวสุญญากาศ
สุด
เฮ้ยเพิ่งสังเกต
สุด
เพราะถุงบางชิ้นอะไรที่มันเปราะคุณดูนะ ลูกคุณผู้ชมดูนะ เขาทำแบบสุญญากาศ เพราะป้องกันการหักระหว่างขนส่ง อันนี้ผมขออนุญาตแบบพูดไปดูไปนะเพราะว่าเฮ้ยแต่โดยรวมคือโอเคมันไม่ได้ถึงกับว่ามีความเสียหายแต่ถ้าใส่ผมแนะนำนะให้ระวังสักนิดนึงเพราะว่าพ็อปค่อนข้างที่จะมีความเงอะงะเงงเงงงงเงอะเงอะเงอะงะงะหน่อยนึง เพราะว่า detail เขาเยอะมากอันนี้ผมยอมรับเลย detail เขาเยอะมากเต็ม10ผมให้10เลย มันหลุดจากไหนอะ ก็ขอ
หรือว่าไม่มีหรือว่ามันเศษ
เศษแถมมาแบบอะไรเฟอร์นิเจอร์เหรอ
เหรอ
มึงคิดว่าเขาใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
คนจริงใจดีขนาดนี้วะ
เฮ้ยแต่เพชร เขาติดแบบอันเนี้ยผมขอติดนิดเดียวคือเพชรเขาติดอะไอ้พวกอัญมณีพวกนี้เขาติดอะเขาติดแบบลวกๆแต่โดยรวมถือว่าสวยงามทุกอย่างโอเค
โอ้แต่ของ มันก็สิ
ของ
ลวกๆ
มันไม่เหมือนร้านทางโรงงานเขาติดแบบลวกๆมา ยอมรับเลยว่าทำไมชิ้นนี้เขาถึงติดแบบสุญญากาศเพราะมันเบาบางมากจริงๆนะผมบอกเลยนะอ่ะสุดท้ายถุงสุดท้าย น่าจะส่วนหัวจากที่ดูแบบเมื่อกี้นี้
สดสดร้อน
รีวิวแบบสดๆร้อนๆเลยเพราะดูจากแบบเมื่อกี้นี้เลย
ๆไอ้
ไอ้เช็ด
มันก็ส่วนหัวนั่นแหละ
ไม่มันคือส่วนหัวแต่จะเอารีวิวยังไงในเมื่อมันพันกันอย่างนี้
อ่ะก็ตามเนื้อผ้าไง
เดี๋ยวนะ โอ้ยแต่มันส่วนหัวจริงอ๋อเสี่ยวอู่มีอันนี้น่าจะแบบมาจากถ้าให้ผมจะนึกรื้อฟื้นความจำนะเสี่ยวอู่จะได้กระดูกวิญญาณส่วนหัว ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นไอ้ตัวนี้เปล่าแต่ผมขอไม่แกะดูมากนะเพราะว่า
เดี๋ยวพัง
มัน ของเขามันเป็นสลิงเหล็กจริงๆนะแต่ผมไม่เสี่ยงอะ่ะเพราะว่าถ้ามันขาดก็คือขาดเลยอะ่ะเพราะผมเอาไว้เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแผน
เดี๋ยวให้เจ้าตัวใส่เอง
ใส่เดี๋ยวเจ้าตัวใส่คอร์สเดี๋ยวเราก็ค่อยมานั่งแกะนั่งอะไรกัน เนาะ โอเคโดยรวมผมถือว่า detail ชุดแล้วก็ detail prop ทุกอย่างผมถือว่าเต็ม10ไม่มีหักเลยส่วนราคาเท่าไหร่บอกมา
<laughs> ให้กูพูดแล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดราคาหรอก
ราคาให้ผู้ชมได้รู้ว่า เราซื้อชุดอะเราเท่าไหร่
ไม่ต้องพูดราคาหรอกเขารู้เอง
เท่าไหร่
ห้าใบเถา
5 ใบเทา จริงๆนะ5ใบเทาที่ถือว่าเป็นราคาในเซิร์ฟสำหรับค่ายสำหรับการ์ตูนจีนเพราะ
โอ้โหไม่เบานะ
คุณต้องไปดูชุดของปีปีตงสังฆราชสำนักวิญญาณยุทธเท่าไหร่นะเจ้ที่เราดูกันครั้งสุดท้าย
ไม่เอาสินสอดเอาชุดนั้นมาไม่เอาสินสอดเอาชุดนั้นมา
อ่ะคนพีมันยังบอกเลยนะว่าถ้าจะพีชุดปีปีตรงสินสอดไม่ต้องเอาชุดนั้นมา
เอาไปค่า
ก็คิดดูแล้วกันว่ามันราคาแค่ไหนแต่ผมถือว่าโดยรวมนะถ้าพีจากร้านเนี้ยผมถือว่าสำหรับใครที่อยากคอสแล้วแบบ
เอาชุด
ไม่อยากทำพ็อปอะไรมากอ่ะผมว่าร้านเนี้ยจะเป็นร้านที่พีที่ดีหรือถ้าใครที่แบบอยากประหยัดงบ save งบสั่งตัดเพราะสั่งตัดเราสามารถที่จะลดต้นทุนลงเนาะโอเคหากใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมส่วนใครถ้าอยากให้เรารีวิวร้านพีชุดหรือรีวิวของอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคอสเพลย์นะครับผมสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you.